สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา แกงป่าไก่บ้านกันครับ วันนี้มื้อเย็นของช่างแกงป่าไก่บ้านครับ เดี๋ยวรวนพริกแกงให้หอมๆก่อนครับ วันนี้ไปตลาดมาซื้อไก่บ้านมาครับ แกงป่าไก่บ้านกันครับ วันนี้ นี่ใส่ใบยี่หร่า มะเขือ นะครับ รวนได้ที่แล้วอ่ะน้ำลงหน่อยคลุกคลิก คลุกคลิกคลุกคลิก สักครู่นะครับเพื่อนๆนี่เป็นไก่บ้านนะครับ ใส่มะเขือลงไปเพื่อนๆได้ที่แล้ว เลยใส่มะเขือลงไป สักครู่ เดี๋ยวก็ตามด้วยใบยี่หร่าเดี๋ยวรอมะเขือเปื่อยสักนิดนึงเพื่อนๆแกงป่าไก่บ้านวันนี้ โอเคเพื่อนๆมะเขือเอาพอกรอบๆนะนี่ ใบยี่หร่าลงไป ใบยี่หร่าลง สักครู่เพื่อนๆหลังจากใบยี่หร่าลงแล้วเพื่อนๆคน แล้วก็ปิดแก๊สได้ครับเดี๋ยวมะเขือ จะละอุสุกไปเองเดี๋ยวจะเละเอาครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆคลิปนี้ แกงป่าไก่บ้านเย็นนี้จบที่แกงป่าไก่บ้านครับ แซ่บกันเย็นนี้ครับเชิญนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ